สวัสดีครับคุณผู้ฟังรายการ เก้าสิบเอ็ด รู้ทันรู้ทางกับกองบังคับการตำรวจจราจรครับ ผมพันตำรวจโทพจน์ ฐาปนดุลครับ ก็จะมาตอบปัญหาข้อกฎหมายนะครับที่คุณผู้ฟังถามไปยังรายการนะครับวันนี้ก็มีปัญหาข้อกฎหมายในประเด็นสำคัญอยู่หนึ่งเรื่องนะครับมีคำถามถามมาว่าครับ เมื่อได้รับใบสั่ง แล้วไม่ชำระค่าปรับในเวลาที่กำหนดเนี่ยจะมีผลทางกฎหมายหรือมีโทษ อย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องนำเรียนก่อนว่าใบสั่งเนี่ยทุกวันนี้มันมีอยู่สองรูปแบบนะครับที่กฎหมายและระเบียบกำหนดให้บังคับใช้ก็คือใบสั่งแบบที่เขียนด้วยมือก็คือหมายความว่าตำรวจจราจรพบการกระทำความผิดซึ่งหน้านะครับแล้วก็เรียกให้หยุดรถแล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดลงไปในใบสั่งแล้วก็ส่งให้กับผู้ขับขี่ในขณะนั้นนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่สองก็คือใบสั่งแบบกล้องนะครับก็คือบันทึกภาพการกระทำความผิดโดยใช้กล้องนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลใบสั่งทางไปรษณีย์นะครับไปยังเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถคันนั้นนะครับเช่นใบสั่ง ประเภทที่ตรวจจับความเร็วนะครับหรือ ตรวจการฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงหรือการฝ่าฝืนเครื่องหมายพื้นทางเลนเชนเป็นต้นนะครับ ซึ่ง ผู้รับใบสั่งทั้งสองรูปแบบเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องชำระค่าปรับนะครับในเวลาที่กำหนดนะครับ หากท่านไม่ชำระค่าปรับนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีหนังสือแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนการไม่ปฏิบัติตามใบสั่งนะครับไปยังท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการเตือนเผื่อท่านหลงลืมว่าท่านยังมีใบสั่งค้างอยู่นะครับหนังสือแจ้งเตือนเนี่ยก็จะกำหนดข้อมูลบอกรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านยังมีใบสั่งค้างอยู่เนี่ย เป็นใบสั่งการกระทำความผิดเรื่องอะไรเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับมีค่าปรับค้างอยู่เท่าไหร่นะครับและต้องไปชำระภายในระยะเวลาใดนะครับ นี่เรียกว่าหนังสือแจ้งเตือน หากพ้นระยะเวลาที่กำหนดในหนังสือแจ้งเตือนแล้วท่านยังไม่ชำระค่าปรับนะครับอันนี้จะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้วครับในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง นะครับของพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ใช้บังคับในปัจจุบันนะครับเขียนไว้อย่างนี้ครับว่า ในกรณีที่ มีค่าปรับค้างชำระนะครับพ้นกำหนดระยะเวลาในใบเตือนแล้วเนี่ยครับ ให้เจ้าพนักงานจราจรนะครับแจ้งจำนวนค่าปรับที่ค้างชำระพร้อมหลักฐานครับไปยังนายทะเบียน นายทะเบียนในที่ในที่นี้คือนายทะเบียนรถยนต์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ เพื่อให้นายทะเบียนตรวจสอบและแจ้งให้ผู้มาติดต่อขอชำระภาษีประจำปีสำหรับรถคันนั้นทราบแปลว่ามาตรการนี้จะนำไปใช้ในขั้นตอนที่ท่านไปต่อภาษีรถครับ พอท่านไปต่อภาษีเนี่ยนายทะเบียนจะตรวจสอบก่อนว่ารถคันนี้ มีใบสั่งที่ค้างชำระอยู่หรือเปล่านะครับซึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะส่งข้อมูลไปยังกรมการขนส่งทางบกโดยใช้ระบบฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกว่าเชื่อมเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันนะครับ หากตรวจพบว่ารถคันนี้มีใบสั่งค้างชำระนะครับนายทะเบียนจะต้องแจ้งให้ผู้ขับขี่หรือเจ้าของรถคนนั้นทราบก่อนว่ามีใบสั่งค้าง นะครับ หาก ท่านต้องการจะ ชำระค่าปรับที่ค้างเลยเนี่ย กฎหมายเขียนว่าให้นายทะเบียนเนี่ยสามารถรับชำระค่าปรับ ที่ค้างอยู่เนี่ยนะครับแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ กรณีนี้ก็เคลียร์เลยนะครับท่านก็สามารถดำเนินการต่อภาษีได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีคือป้ายวงกลมหรือปัจจุบันที่เป็นป้ายสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะติดกระจกหน้ารถตามปกติได้นะครับ แต่ถ้าท่าน เห็นว่าท่านยังไม่อยากจะชำระค่าปรับที่ค้างชำระด้วยเหตุใดก็ตามนะครับ ท่านก็สามารถเลือกที่จะ ชำระภาษีประจำปีอย่างเดียวก็คือต่อภาษีอย่างเดียวส่วนค่าปรับเนี่ยขอไปเคลียร์กับทางตำรวจทีหลังก็ได้นะครับแต่จะมีเงื่อนไขก็คือในวันนั้นเนี่ยท่านจะไม่ได้เครื่องหมายแสดงการเสียภาษีมาก็คือจะไม่ได้ป้ายสี่เหลี่ยมตัวนั้นมานะครับแต่กฎหมายเขียนว่านะครับให้นายทะเบียนเนี่ยรับชำระภาษีไปนะครับโดยออกหลักฐานชั่วคราวแทนการออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีนะครับก็ท่านก็ได้หลักฐานชั่วคราวมานะครับหลักฐานชั่วคราวเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าให้มีอายุเพียงสามสิบวันนะครับ แปลว่าเมื่อพ้นสามสิบวันแล้วท่านยังไม่ไปจ่ายค่าปรับที่ค้างชำระนะครับเท่ากับว่าท่านจะไม่มีเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีนะครับไม่มีป้ายวงกลมหรือที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนี่ครับที่จะแสดงไว้หน้ารถ หรือถ้าเกิดเป็นรถประเภทอื่นก็ไม่สามารถที่จะมีแสดงติดในที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับซึ่งการไม่มีหลักฐานการเสียภาษีประจำปีนี่ครับถือว่าไม่มีเครื่องหมายตามที่พระราชบัญญัติรถยนต์กำหนดนะครับการไม่มีเครื่องหมายตรงนี้นะครับก็จะเป็นความผิดตามมาตราสิบเอ็ดนะครับมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทในทุกๆครั้งที่ท่านขับรถนะครับ นี่คือเอ่อ มาตรการที่หนึ่งผลร้ายประการที่หนึ่งกับการที่ท่านไม่ชำระค่าปรับนะครับ ประการที่สองครับการไม่ชำระค่าปรับนะครับยังเป็นความผิดฐาน ไม่ชำระค่าปรับในเวลาที่กำหนดโดยไม่มีเหตุอันผลโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับซึ่งถูกกำหนดอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ผลร้ายประการที่สามครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะกำหนด ระบบตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถครับขณะนี้อยู่ในระหว่างการร่างระเบียบร่วมกับกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะกำหนดให้การไม่ชำระค่าปรับในเวลาที่กำหนดเนี่ยอาจทำให้เป็นเหตุผลที่ท่านต้องถูกตัดคะแนนเพิ่มเติมนะครับนะครับอาจจะได้รับผลร้ายเพิ่มเติมจากการกระทำผิดตามปกติด้วยนะครับนี่ก็เป็น บทสรุปนะครับของการที่ หากท่านได้รับใบสั่งและไม่ชำระค่าปรับในเวลาที่กำหนดจะมีผลอย่างไรบ้าง หนึ่ง มีผลในวันที่ท่านต่อภาษีรถยนต์ประจำปีท่านจะไม่ได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษี นะครับมานะครับสำหรับติดหน้ารถนะครับสองท่านจะถูกดำเนินคดีในข้อหาไม่ชำระค่าปรับในเวลาที่กำหนดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของพระราชบัญญัติจราจรทางบกอีกข้อหาหนึ่ง สามนะครับท่านอาจจะมีแนวโน้มที่จะถูกตัดคะแนนความประพฤติเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับครับก็โดยสรุป รายละเอียดดังที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไม่มากก็น้อยขอบพระคุณมากครับ